สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องปิ๊งรักยัยซินเดอเรลล่าใน EP ที่ 1 และ 2 มาฝากทุกคนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันเลยนะคะปิ๊งรักยัยซินเดอเรลล่าเป็นเรื่องราวของเด็กสาวที่ชื่อว่าอึนฮาวอน เธอเป็นเด็กสาวที่สู้ชีวิต เธอมักถูกแม่เลี้ยงกับพี่สาวต่างสายเลือดคอยกดขี่ข่มเหงอยู่เสมอ ฮาวอนเพิ่งเรียนจบชั้นมัธยม เธอฝันอยากเป็นครูจึงทำงานพาร์ทไทม์หลายอย่าง เพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียน จนวันหนึ่งเธอได้พบกับประธานคัง ซึ่งเสนอให้เธอย้ายเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์สุดหรูเป็นเวลา 3 เดือน เพื่อทำภารกิจบางอย่าง โดยแลกกับการส่งเสียให้เธอเรียนมหาวิทยาลัย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามเรื่องราวชีวิตของเธอกันเลยนะคะ นานมาแล้วมีเด็กสาวที่ทั้งสวยและจิตใจดีมีนามว่าซินเดอเรลล่า เธอมักถูกแม่เลี้ยงกับลูกๆของหล่อนรังแกอยู่เสมอ แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็ได้พบกับเจ้าชายรูปงาม และพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป หลังอ่านนิทานจบนางเอกก็พูดออกมาว่าตลอดไปกับผีน่ะสิซินเดอเรลล่าเดี๋ยวนี้มัวแต่ทำงานจะเอาเวลาที่ไหนไปหาเจ้าชายได้ และยิ่งไปกว่านั้นเจ้าชายสมัยนี้ก็เฮงซวยกันทั้งนั้น ทั้งเจ้าชู้เป็นเสือผู้หญิงแล้วก็ชอบทำตัวยโสโอหังอีกด้วย ช่วยบอกให้พวกเขาเลิกคิดว่าตัวเองเป็นพิเศษสักทีเถอะ นางเอกบอกกับพวกเด็กๆว่า เพราะแบบนี้พวกเธอจึงไม่ควรรอเจ้าชายโง่ๆแต่ต้องยืนหยัดให้ได้ด้วยตัวเองแทนเข้าใจไหม หลังจากเลี้ยงเด็กเสร็จนางเอกก็ขับมอเตอร์ไซค์มาส่งพิซซ่าที่มหาวิทยาลัย เมื่อเธอมาถึงก็พูดว่า โหมีแต่คนหล่อๆทั้งนั้นเลย แล้วเธอก็ตะโกนบอกว่ารุ่นพี่คะพิซซ่ามาส่งแล้วค่ะ จากนั้นเธอก็ขับรถออกมาเห็นชายคนหนึ่งจอดรถมอเตอร์ไซค์ข้างถนน จากนั้นก็ชกต่อยกับกลุ่มชาย4คนแล้วก็หยิบกระเป๋าออกไป นางเอกคิดในใจว่าเขาเป็นคนร้ายแน่ๆ จึงพูดว่ากล้าดียังไงมาทำเรื่องไม่ดีต่อหน้าฉัน นายโดนแน่แล้วรีบขับรถตามไป นางเอกเห็นเขาส่งกระเป๋าให้ผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนั้นขอบคุณ และบอกว่าอยากเลี้ยงกาแฟเขาเป็นการตอบแทน แต่เขาปฏิเสธแล้วขับรถออกไป นางเอกจึงเข้ามาถามเธอว่าผู้ชายคนนั้นมาทำไมคะ เธอก็บอกเพียงว่ารู้สึกว่าฉันได้พบกับอัศวินรูปงามเขาแล้ว เขาถึงขั้นเอากระเป๋ามาคืนฉันเลยนะ นางเอกจึงคิดว่ายังมีผู้ชายดีๆอยู่บ้างเหมือนกันนะ แล้วเธอก็รีบขับรถกลับบ้านไป ขณะที่ไฮเยจีกำลังรอจีอุนอยู่ ไฮเยจีก็รู้สึกแปลกใจที่เห็นฮยองมินเดินมากับเพื่อนของเธอจึงเข้าไปถามว่า นี่นายต้องมาเดทกับเพื่อนฉันด้วยหรอ ฮยองมินก็ตอบไปแบบกวนๆว่าสำหรับฉันในโลกนี้มีผู้หญิงอยู่แค่2ประเภท คือผู้หญิงที่ฉันเคยเดทด้วยกับผู้หญิงที่ฉันจะเดทด้วย เธอจึงถามว่านี่นายจะเอาแบบนี้ใช่ไหม จีอุนจึงพูดกับฮเยจีว่าสเปคผู้ชายที่เธอชอบนี่ห่วยแตกชะมัดทำให้ฮยองมินไม่พอใจถามว่านายต้องการอะไรกันแน่ จีอุนไม่ตอบและบอกกับฮเยจีว่าเธอกำลังรอฉันอยู่ใช่ไหมงั้นเราไปกันเถอะฮยองมินถามจีอุนว่าไหนนายบอกว่าไม่สนฮาเนนกรุ๊ปไงแล้วทำไมยังมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้อีก หรือนายอยากได้ทั้งโรงแรมและบริษัท นายคงไม่ได้คิดว่าจะได้เป็นผู้สืบทอดทั้งหมดนี้หรอกใช่ไหม จีอุนบอกว่าก็ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ฮยองมินจึงตอบว่า นายหัดรู้จักเจียมตัวซะบ้างนะ นายนะมันไม่มีตัวตนเข้าใจไหม จีอุนโกรธจึงเข้าไปกระชากคอเสื้อฮยองมินแล้วบอกว่าตลกใช่ไหม ฉันจะทำให้ดูว่าตลกของจริงเป็นยังไง ฮยองมินบอกว่ากล้าดียังไงมากระชากคอเสื้อญาติผู้ใหญ่ของนายแบบนี้ นายต้องเคารพพี่ของนายสิ จีอุนบอกว่าญาติผู้พี่หรอ นายไม่ใช่คนในครอบครัวของฉัน แล้วจีอุนก็บอกกับฮเยจีว่ามาตรฐานผู้ชายของเธอนี่ต่ำจริงๆนะ จะแต่งงานกับใคร ต้องพามาให้ฉันอนุมัติก่อนเข้าใจไหม นางเอกกลับมาบ้านก็เห็นแม่เลี้ยงกับยูนานั่งกินไก่กันอย่างมีความสุขขณะที่เธอได้แต่กลืนน้ำลายแถมแม่เลี้ยงยังบอกให้เธอล้างจานให้เกลี้ยงๆหน่อยด้านยูนาก็บอกให้ไปเอาเสื้อที่ร้านซักแห้งให้อีกนางเอกหางานพาร์ทไทม์เพิ่มเพื่อจะเก็บเงินลงทะเบียนเป้าหมายของเธอคือเงินฝาก4ล้านวอนไว้สำหรับจ่ายค่าเทอมมหาวิทยาลัยด้าน3หนุ่มทายาทฮาเนนกรุ๊ปฮยอนมินจีอุนและซออูต่างกำลังขับรถสปอร์ตคันหรูเพื่อไปพบปู่ของเขาเพราะเขามีเรื่องสำคัญจะประกาศหากพวกเขาไม่มาก็จะโดนระงับบัตรเครดิตเมื่อทั้ง3หนุ่มมาถึงก็ถามว่าปู่อยู่ไหนเลขาคนสนิทของปู่เอาบัตรเชิญงานแต่งของปู่ให้ทั้ง3คนทั้ง3บอกว่าไม่อยากไปแต่เลขาบอกว่าพวกคุณทั้ง3คนต้องไปร่วมงานในฐานะสมาชิกของครอบครัวนะครับแต่ก็โดนทั้ง3คนตอบพร้อมกันว่าครอบครัวใครจีอุนและซออูวางการ์ดเชิญไว้แล้วก็ขอตัวกลับไปเหลือแค่ฮยอนมินเลขาเลยบอกว่าคุณต้องไปนะฮยองมินบอกว่าแงอยู่แล้วยังไงก็เป็นงานแต่งครั้งที่5ของคุณปู่เดี๋ยวเอาของขวัญไปให้ด้วยเลยเลขานึกถึงวันที่เขาพาจีอุนมาอยู่ที่บ้านฮาเนนครั้งแรกเขาได้พบกับฮยองมินแต่ดูเหมือนทั้งคู่จะมีปากเสียงกันตั้งแต่แรกที่เจอหน้าเลขาบอกว่าคุณทั้งสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันจีอุนเป็นลูกชายของคุณลุงฮยองมินถามจีอุนว่าแม่ของเขามาจากตระกูลไหนและเรียนเมืองนอกมาหรอจีอุนบอกว่าเขาอยู่บ้านเด็กกำพร้าหลังจากที่แม่ของเขาเสียชีวิตไปเมื่อ10 ปีก่อนฮยองมินถึงกับพูดว่าก็นั่นแหละงานอดิเรกของคุณปู่คือการหาหลานคนใหม่เมื่อไม่นานมานี้เขาก็เก็บนักดนตรีข้างถนนมาเลี้ยงคุณปู่ก็เป็นคนแก่ที่น่าสนใจจริงๆปู่ถามเลขาว่าพวกเขาเป็นยังไงบ้างเลขาบอกว่าคงไม่มีใครมาครับปู่รู้สึกเสียใจที่พวกเขาทั้งสามไม่เข้าใจความรู้สึกของท่านตอนนี้ท่านต้องการผู้สืบทอดที่จะมาเป็นผู้นำฮาเนนกรุ๊ปปู่สั่งให้เลขาทำยังไงก็ได้ให้ทั้ง3คนมางานแต่งให้ได้จีอุนทำงานอยู่ที่อู่ซ่อมรถด้านซออูก็เป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงส่วนฮยองมินก็เป็นคาสโนวาและก็บอกเลิกกับสาวที่กำลังคบอยู่ผู้หญิงคนนั้นจึงถามว่าฉันได้ยินว่าเวลานายเลิกกับสาวๆนายจะให้พวกหล่อนขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างฮยองมินตอบว่าบอกมาเลยแล้วเขาก็ต้องสูญเสียรถคันหรูให้กับเธอไปคุณปู่ของสามหนุ่มก็ใช่ย่อยเขากำลังกุ๊กกิ๊กหยอกล้อกับเจ้าสาวของเขาอย่างมีความสุขแต่ดูเหมือนว่าเจ้าสาวของปู่ก็มีแผนการบางอย่างขณะที่เธอกำลังคุยโทรศัพท์เธอก็บอกกับอีกฝ่ายว่าอย่าเพิ่งยินดีกับเธอไปทุกอย่างมันเพิ่งจะเริ่มต้นสำหรับพวกหลานเธอมีแผนเด็ดเตรียมไว้แล้วขณะที่ฮยองมินมาเที่ยวกับเพื่อนๆเขาก็คิดแผนจะไปป่วนงานแต่งคุณปู่โดยบอกกับเพื่อนว่าฉันจะพาผู้หญิงคนแรกที่เดินผ่านประตูนี้เข้ามาไปงานแต่งคุณปู่ขณะที่เขากำลังจ้องกันอยู่ประตูก็เปิดออกพร้อมกับนางเอกที่มาในชุดเสื้อกันฝนเธอส่งเสียงบอกว่าพิซซ่ามาส่งแล้วค่ะ ทำเอาเพื่อนถึงกับหัวเราะฮยองมิน นางเอกโดนลูกค้าบอกว่าเขาขอให้สาวสวยที่สุดมาส่งพิซซ่า แต่นี่ได้สาวหน้าตาน่าเกลียดอย่างเธอโผล่มาแทนทำให้รู้สึกไม่พอใจ ลูกค้าก็ยังกวนเธอไม่เลิกแถมยังเอาพิซซ่าทั้งหมดเทลงพื้นฮยองมินก็ยืนลุ้นว่าถ้าเธอโมโหแล้วมันจะเป็นยังไง เขากำลังจะเดินเข้าไปช่วย แต่เพื่อนก็ห้ามไว้ ไม่นานชายคนนั้นก็โดนต่อยกระเด็นออกมา แถมนางเอกยังกระทืบอีก นางเอกถอดเสื้อคลุมออกแล้วสะบัดผมทำเอาฮยองมินถึงกับอึ้ง แล้วเพื่อนอีกคนก็เข้ามาจ่ายเงินให้ นางเอกจึงบอกให้ผู้ชายคนนั้นขอโทษที่เรียกเธอว่าแมลงวันส่งของสกปรก ชายคนนั้นก็บอกว่าขอโทษนะ แล้วนางเอกก็ขอโทษทุกคนในผับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเดินออกไป เพื่อนจึงถามฮยองมินว่าแน่ใจนะว่าจะพาผู้หญิงคนนี้ไปงานแต่งของปู่ ดูเธอนักเลงมากเลย ฮยองมินบอกว่าฉันเป็นลูกผู้ชายเกาหลีตัวจริง ฉันให้สัญญาไว้ ฉันจะรักษาคำพูด แล้วเขาก็รีบตามนางเอกไป ขณะที่ยูนากับแม่กำลังนั่งดูผลสอบเข้าเรียนมหาวิทยาลัย แต่ปรากฏว่ายูนาสอบไม่ผ่าน นางเอกเดินเข้ามาจึงขออนุญาตใช้คอมเพื่อดูผลคะแนน ทำเอาแม่กับยูนาหัวเราะเพราะคิดว่าเธอคงสอบไม่ผ่านแน่ๆ พร้อมกับบอกให้เธอไม่ควรฝันเกินตัวนะ แต่ปรากฏว่านางเอกสอบผ่านทำเอาแม่เลี้ยงและยูนาถึงกับหน้าหงายเงิบ นางเอกเข้ามาในห้องก็ดีใจบอกว่าสุดยอดไปเลย แม้วันนี้จะเจอเรื่องแย่ๆมา แต่นี่ก็ชดเชยเรื่องทั้งหมดได้ พร้อมพูดกับรูปแม่ว่าอีกไม่นานหนูจะทำให้ความฝันของแม่เป็นจริงด้วยการเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย ลูกของแม่เก่งที่สุดเลยใช่ไหมคะ นางเอกดีใจที่ในที่สุดเธอก็เก็บเงินได้4 ล้านวอนตามที่ตั้งใจไว้ ฮยองมินมาซื้อของและบอกให้นางเอกคิดเงิน นางเอกก็บอกว่าสินค้ามีโปรโมชั่น1แถม1ด้วยค่ะ ฮยองมินจึงบอกว่างั้นฉันควรทำยังไง ฉันกะจะกินแค่อันเดียว เขาก็เลยชวนนางเอกมานั่งกินด้วยกัน หลังจากที่นางเอกกินเสร็จ ฮยองมินก็เข้าไปถามว่าเธอช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม พรุ่งนี้ฉันขอเวลาเธอตั้งแต่3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนได้ไหมแค่3 ชั่วโมง นางเอกจึงบอกให้เขาไปซะแล้วถ้ายังอยากให้เธอฟังต่อก็ช่วยพูดอะไรที่มันเข้าท่าหน่อย ฮยองมินจึงบอกว่าฉันไม่ได้ขอให้เธอทำฟรีๆนะ ฉันจะให้เงินเธอ1 ล้านวอน แต่เมื่อเห็นนางเอกไม่สนใจเขาก็บอกว่างั้น2 ล้านวอนเป็นยังไง ฉันมีเงินนะ แต่นางเอกก็บอกว่าคนอย่างเขาไม่น่าไว้ใจ ฮยองมินพยายามพูดโน้มน้าวอยู่นาน นางเอกจึงบอกให้เขาพิสูจน์ให้เธอเห็นว่าเขามีเงินจริง ฮยองมินจึงเอาเงินมากองตรงหน้าและซื้อของทั้งหมดในร้าน และถามว่าฉันพิสูจน์ได้แล้วใช่ไหมทำเอานางเอกถึงกับอึ้งและบอกว่าอยากได้ใบกำกับภาษีไหมเอาเบอร์นายมาสิ ฮยองมินจึงแกล้งล้อว่าอยากได้เบอร์โทรก็ไม่บอก แล้วจึงเขียนเบอร์ของเขาใส่แขนให้เธอ และบอกว่าโทรมานะ ด้านจีอุนก็มาซื้อของกับนางเอก แต่เขาก็ดันลืมกระเป๋าจึงกลับมาเอาที่อู่ แต่เขาก็ไม่ได้ยินเพื่อนร่วมงานพูดถึงเขาในทางที่ไม่ค่อยดีนัก จึงตัดสินใจไม่เข้าไปเอากระเป๋า นางเอกเห็นเขาเดินผ่านร้านจึงรีบเรียกและบอกว่าคุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าคะ คุณต้องจ่ายเงินค่าอาหารก่อนนะคะ เพราะคุณขอให้ฉันอุ่น ฉันเลยแกะของพวกนั้นหมดแล้ว จีอุนบอกว่างั้นมาจ่ายพรุ่งนี้ได้ไหม นางเอกบอกว่าคุณไม่มีเงินใช่ไหมจีอุนบอกว่าเขามีเงินเยอะแยะนางเอกจึงบอกว่างั้นก็รีบจ่ายมาสิคะจีอุนจึงส่งนาฬิกาให้นางเอกบอกว่านายมันเฮงซวยสิ้นดีแค่พูดคำว่าขอโทษไม่ได้หรือไงและบอกให้เขามาจ่ายเงินพรุ่งนี้ขณะที่ฮเยจีกำลังเตรียมตัดชุดไปงานแต่งของปู่เพื่อนก็โทรมาบอกว่าฮยองมินจะพาสาวไปงานแต่งของปู่เธอควรเตรียมใจไว้ให้ดีนะทำให้เยจีตกใจจนเข็มตำมือจีอุนรีบเข้ามาดูเธอด้วยความเป็นห่วงและรีบไปหาพลาสเตอร์มาแปะให้นางเอกมาไหว้แม่ก็ต้องแปลกใจที่โกศของแม่เธอหายไปเธอจึงถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าโกศของแม่เธอค้างชำระมา5 ปีแล้วจึงต้องเก็บไว้ในห้องเก็บของนางเอกโมโหถามว่าค้างค่าเช่าเท่าไหร่เจ้าหนี้บอกว่า5 ล้านวอนขณะที่นางเอกกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่จีอุนก็เข้ามาและบอกว่าเขาขออยู่เงียบๆได้ไหมจีอุนมาไหว้แม่เขาเหมือนกันขณะที่จีอุนเดินออกมาก็เห็นนางเอกคุกเข่าขอร้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยเอาแม่ของเธอออกมาจากห้องเก็บของจีอุนจำได้ว่าเธอคือพนักงานที่เขาเจอเมื่อคืนขณะที่นางเอกยืนตากฝนอยู่จีอุนก็เดินมาแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับเธอแล้วขี่มอเตอร์ไซค์จากไปนางเอกมานั่งร้องไห้และพูดว่าแม่หนูมีเงินนะคะแต่ความปรารถนาของแม่คืออยากให้หนูเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะเพราะงั้นหนูจะเรียนนะคะหนูเรียนได้ใช่ไหมคะนางเอกตัดสินใจมาเจอกับฮยองมินและถามว่าข้อเสนอของนายยังอยู่ใช่ไหมฮยองมินตอบว่าแน่นอนอยู่แล้วนางเอกจึงตอบตกลงแต่นายต้องให้เงินสดฉันแทนนะฮยองมินบอกว่างั้นก็ได้แต่ฉันก็ต้องได้อะไรพิเศษเพิ่มเหมือนกันนางเอกถามว่านายพูดเรื่องอะไรฮยองมินบอกว่าทำตัวเหมือนคู่มั่นฉัน3 ชั่วโมงนางเอกเริ่มลังเลและถามเหตุผลฮยองมินก็เริ่มดราม่าและบอกว่าปู่ของฉันอยากเห็นฉันเป็นฝั่งเป็นฝาก่อนตายแล้วเขาก็ทำท่าจะร้องไห้และบอกต่อว่าวันนี้เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วก็หันไปร้องไห้นางเอกเริ่มสงสารก็เลยบอกว่าตกลงก็ได้แต่มีข้อแม้นายห้ามแตะอ่างฉันถ้านายทำแล้วก็พร้อมกับยกกำปั้นขึ้นมาแล้วบอกว่าฉันจะไม่ยอมแน่เข้าใจไหมฮยองมินหันมายิ้มพร้อมกับแนะนำว่าฉันฮยองมินแล้วเธอล่ะนางเอกบอกว่าฉันชื่ออึนฮาวอนและทั้งคู่ก็จับมือกันขณะที่นั่งรถฮยองมินก็พยายามแตะอ่างนางเอกและบอกว่าเราเป็นคู่มั่นกันแล้วนะนางเอกจึงยกกำปั้นขึ้นพร้อมกับบอกว่าเรื่องทั้งหมดจะจบลงตอนเที่ยงคืนเป๊ะและแล้วงานแต่งของปู่ก็เริ่มต้นขึ้นนักข่าวต่างพากันมาทำข่าวอย่างล้นหลามมีแขกมากมายมาร่วมงานและทุกคนกำลังรอดูลูกพี่ลูกน้องตระกูลคังผู้ไม่เคยปรากฏตัวพร้อมหน้ากันจะมาในคืนนี้หรือไม่ฮยองมินลงมาจากรถก็มีบรรดาสาวๆส่งเสียงกรี๊ดและปรบมือให้เขาฮยองมินเดินโอบแขนนางเอกไปในงานและแล้วน้องคนเล็กสุดเป็นดาราดังซออูก็มาถึงในงานเช่นกันฮยองมินพานางเอกมาดูเสื้อผ้าและของแต่งตัวด้านฮเยจีก็มาถามฮยองมินว่ามีใครอยู่ข้างในเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องของเธอสนใจเรื่องตัวเองดีกว่าทำให้เยจีโกรธและรู้สึกเสียใจ นางเอกเข้ามาเปลี่ยนชุดในห้องโดยที่เธอไม่รู้ว่าซออูนั่งอยู่ในห้องนั้นด้วยซออูเห็นนางเอกกำลังเปลี่ยนชุดจึงรีบหลบอยู่ข้างเตียงแล้วเขาก็เอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ของเขาบนเตียงแต่โทรศัพท์ของนางเอกก็วางอยู่ด้วยนางเอกแต่งตัวเสร็จก็มาหยิบโทรศัพท์แล้วออกไปฮยองมินเห็นนางเอกออกมาในชุดสวยก็ก้มลงไปและวางรองเท้าให้เธอสวมนางเอกโดนช่างแปลงโฉมจนสวยงามด้านยูนาเธอก็มาเป็นนักร้องประสานเสียงที่งานเลี้ยงนี้เหมือนกันเจ้าสาวของปู่ก็ยังนั่งอยู่ในชุดเจ้าสาวเธอบอกกับตัวเองว่าตอนนี้เธอมาได้ครึ่งทางแล้วเลขาเข้ามาบอกปู่ว่าได้เวลาแล้วปู่เดินลงมาพร้อมกับเจ้าสาวแสนสวยทุกคนต่างพากันปรบมือฮยองมินก็เดินคล้องแขนนางเอกเข้ามาจีอุนก็มาถึงในงานแล้วเหมือนกันขณะที่ปู่ควงเจ้าสาวเดินมาอยู่กลางงานฮยองมินก็พานางเอกมายืนและยิ้มให้กับทุกคนทำเอาแขกในงานต่างพากันสงสัยนางเอกถามฮยองมินว่านี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่ฮยองมินบอกว่าเดินเข้าไปในงานเรากำลังจะแต่งงานกันนางเอกพยายามบอกว่านี่มันคนละเรื่องกับที่ตกลงกันไว้เราทำแบบนี้ไม่ได้นายจะเล่นอะไรกันเนี่ยฮยองมินเลยตัดสินใจอุ้มนางเอกแล้วบอกว่าไปกันเถอะฮยองมินบอกปู่ว่าคุณปู่ที่รักของผมผมขอมอบคู่หมั้นของผมให้เป็นของขวัญงานแต่งของคุณปู่ครับทำเอาปู่ถึงกับพูดไม่ออกเจ้าสาวของปู่ถามว่าหนูมาจากไหนเจ้าสาวตัวน้อยนางเอกตอบว่าเธอเป็นนักเรียนชั้นม.6 ค่ะฮยองมินเลยบอกให้นางเอกทักทายเจ้าสาวและบอกว่านี่คือภรรยาคนที่5ของปู่ฉันทำเอาปู่โกรธนางเอกจึงรีบขอโทษปู่และบอกว่าหนูไม่ได้ตั้งใจจะทำลายวันพิเศษของคุณและบอกให้ฮยองมินรีบขอโทษปู่ฮยองมินบอกว่าฉันไม่อยากทำนางเอกเลยจับแขนและบอกให้เขาคุกเข่าขอโทษปู่ทำเอาทุกคนถึงกับอึ้งกับเธอมากจีอุนก็ยืนมองเธออยู่เงียบๆขณะที่นางเอกกำลังจะกลับซออูก็เข้ามาถามเธอว่าเป็นคู่หมั้นของพี่ฮยอนมินจริงหรอฮยองมินตอบว่าใช่ทำให้เพื่อนฮเยจีไม่พอใจลุกขึ้นต่อว่าฮยองมินว่าเขาใจร้ายกับฮเยจีฮยองมินบอกว่าก็ฉันไม่ได้คบกับเธอสักหน่อยเลิกโวยวายเกินกว่าเหตุต่อหน้าผู้หญิงของฉันแล้วเข้าไปกอดนางเอกฮเยจีเข้ามาถามนางเอกว่างั้นเธอก็คือคู่หมั้นของฮยองมินสินะฉันฮเยจีเป็นเพื่อนกับฮยองมินตั้งแต่เด็กๆแล้วยินดีที่ได้รู้จักแล้วจับมือนางเอกจีอุนเข้ามาจับมือฮเยจีแล้วบอกว่าศักดิ์ศรีของเธอหายไปไหนหมดจีอุนถามนางเอกว่าเธอยอมมาทำอะไรแบบนี้เพราะเงินใช่ไหมเธอจนตรอกขนาดนั้นเลยหรอแล้วเขาก็เอาเงินไปโปรยต่อหน้านางเอกฮยองมินก้มลงไปเก็บเงินแล้วพูดกับจีอุนว่าอย่ามาบังอาจดูถูกผู้หญิงของฉันนะทำให้จีอุนไม่พอใจเข้าไปจ้องหน้ากันฮเยจีจึงบอกให้ทั้งคู่หยุดแล้วเดินออกไปจีอุนรีบตามฮเยจีไปนางเอกตามจีอุนออกมาและบอกว่าฉันรู้ว่าคนแบบพวกนายมีเงินมากมายให้โยนทิ้งแต่คนบนโลกนี้ส่วนใหญ่ไม่มีนะแต่จีอุนก็ไม่สนใจและเดินต่อไปนางเอกจึงจับตัวเขาไว้และบอกว่าเดี๋ยวสิจีอุนจึงจับนางเอกมากระแทกกับกำแพงแล้วถามว่าเธอเป็นใครฉันไม่สนว่าเธอจะพูดอะไรไปให้พ้นและอย่าไปยุ่งกับฮยองมินอีกไม่งั้นมีปัญหาแน่นางเอกจึงกระชากตัวเขาไปชนกำแพงและถามว่านายชื่อจีอุนใช่ไหมอย่ามาพูดเรื่องที่ตัวเองไม่รู้ดีกว่านะฉันขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายถ้ามาแตะตัวฉันอีกฉันจะถือว่านายรนหาที่ตายนะฮยองมินมาหานางเอกจึงต่อว่าและเอาของทุกอย่างคืนให้เขาไป แถมขว้างรองเท้าใส่ฮยองมินอีก เขาเก็บรองเท้าให้เธอพร้อมกับพูดว่าเฮ้อเวทมนต์หมดฤทธิ์ซะแล้วสิซีอุนขับมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้านางเอกไปยังไม่สนใจ นางเอกก็เดินจากไปพร้อมกับบอกตัวเองว่าการเดินทางต้องมีก้าวแรกเสมอ ส่วนจีอุนก็มาถามฮเยจีว่าชอบฮยองมินขนาดนั้นเลยหรอ ถึงเขาจะไม่สนใจเนี่ยนะฮเยจีบอกว่าฉันจะทำให้เขามองมาที่ฉันให้ได้ไม่ต้องห่วง ส่วนเลขาก็มาหาฮยองมินและเอารูปผู้หญิงคนนึงให้ดูพร้อมกับบอกว่าคู่หมั้นตัวจริงของคุณฮยองมินจึงบอกว่าจะจับเขาคลุมถุงชนหรอ เลขาบอกว่าพรุ่งนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกทำตัวดีๆกับเธอล่ะ ถ้ายังอยากสืบทอดตำแหน่งต่อจากท่านประธานคุณควรไปนะ ด้านคุณปู่ก็บอกกับเลขาว่าเขาประทับใจในตัวนางเอกมากเลยสั่งให้เลขาไปสืบเรื่องของนางเอกมา นางเอกมาขอยืมเงินแม่เลี้ยงเพื่อไปจ่ายค่าเทอม แต่แม่เลี้ยงก็ปฏิเสธและบอกให้เธอออกไป และข่าวที่นางเอกไปงานแต่งกับฮยองมินก็ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมาก ทุกคนต่างพากันสงสัยว่าเธอเป็นใครมาจากไหนกัน นางเอกมาขอเบิกเงินล่วงหน้ากับหัวหน้า แต่เขาก็ปฏิเสธเธอ ด้านเลขาก็มารายงานปู่เรื่องของนางเอกว่าตอนนี้เธอทำงานพาร์ทไทม์เกิน10ที่แล้ว เธอต้องหาเลี้ยงตัวเองเพราะแม่ของเธอเสียชีวิตไปตั้งแต่เธอยังเด็ก พ่อของเธอแต่งงานใหม่ ตอนนี้เธออยู่กับแม่เลี้ยงและลูกสาวของแม่เลี้ยง พ่อเธอเป็นคนขับรถบรรทุกทำงานอยู่ต่างจังหวัด ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีนัก และดูเหมือนว่าจะมีเงินส่งลูกเรียนมหาวิทยาลัยได้แค่คนเดียว เธอเลยพยายามหาเงินค่าเทอมด้วยตัวเอง ปู่บอกว่าอาจจะดีกว่าถ้ามีคนอย่างเธอมาดูแลหลานๆฉัน แทนที่จะเป็นคนที่ตามใจจนเสียคน นางเอกตัดสินใจจะเอาเงินไปจ่ายค่าฌาปนกิจให้แม่ ส่วนตัวเองก็หยุดเรียนไว้ก่อน และยอมทำงานหนักอีกสักปีเพื่อเข้าเรียนในปีหน้า และเขียนโน้ตบอกกับตัวเองว่าเป้าหมาย4ล้านวอนมาเริ่มกันใหม่นะ นางเอกไลน์หาพ่อแต่พ่อก็ไม่ตอบเธอ เธอเห็นโทรศัพท์ก็รู้ว่านั่นไม่ใช่โทรศัพท์ของเธอ เลขามาหาและบอกนางเอกว่ามีคนอยากพบคุณครับ นางเอกมาถึงก็โดนปู่แกล้งบอกว่ามีอะไรติดกระดุมน่ะ นางเอกจึงก้มดูปู่ก็ชมว่าเธอคงได้สวยดีนะ ทำเอานางเอกถึงกับขำและบอกว่าคุณปู่มีอารมณ์ขันดีนะคะ เธอถามว่าท่านให้คนไปตามมีเรื่องอะไรคะ ปู่ขอโทษที่ให้คนไปสืบเรื่องของเธอ จากนั้นเลขาก็เปิดคลิปให้นางเอกดูบ้านหลังหนึ่งและบอกว่าหลานชายของคุณปู่อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้น หลานชายคนโตชื่อว่าฮยองมินเป็นคนที่ชอบแบ่งปันความรักให้กับผู้หญิง ปู่ก็บอกว่าพูดง่ายๆก็เจ้าชู้นั่นแหละ หลานชายคนรองชื่อว่าจีอุนเป็นคนที่ท้าทายทุกข้อจำกัดไม่มีใครสามารถควบคุมเขาได้ ปู่เลยบอกว่ามันเป็นกุ้ย ส่วนหลานคนสุดท้องชื่อว่าซออูมีความสามารถในการเป็นนักร้องและนักแต่งเพลง แต่ปู่ก็บอกว่าไร้ประโยชน์ทั้ง3คนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ปู่บอกว่าเพราะเจ้าเด็กพวกนั้นฉันเลยมีข้อเสนอมาให้เธอทำให้หลานของฉันเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อยช่วยดัดนิสัยหลานชายที่ไร้คุณสมบัติผู้ดีให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันคิดแผนการทุกอย่างไว้แล้ว เธอแค่ทำตามภารกิจที่ฉันให้เป็นเวลา3เดือน ถ้าเธอยอมฉันจะจ่ายค่าเทอมให้เธอและส่งเธอไปเรียนเมืองนอกด้วย ฉันจะให้ทุกอย่างที่เธอขอ ฉันจะเปลี่ยนชีวิตให้เธอนะ นางเอกลังเลและบอกว่าฉันรับงานแบบนี้ไม่ได้จริงๆค่ะ ขอโทษนะคะ แล้วนางเอกก็ขอตัวกลับไป ฮยองมินมาเจอกับสาวที่ปู่บอกให้มาพบฮยองมินชมว่าตัวจริงสวยกว่าเยอะเลยนะแล้วเขาก็บอกเธอว่าวันนี้เรามาสนุกกันดีไหมแค่เราสองคนแต่สาวคนนั้นก็ปฏิเสธและบอกว่าเธอแค่มาพบหุ้นส่วนธุรกิจแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่นะคะฮยองมินเห็นฮเยจีเดินมาจึงเข้าไปกอดแล้วก็จูบฮเยจีจนสาวคนนั้นพูดว่าฉันได้ยินข่าวลือมาแต่คุณนี่เหลือเกินจริงๆดูเหมือนการเจรจาของเราจะจบแล้วนะคะหวังว่าจะไม่เจอกันอีกหลังจากสาวคนนั้นไปฮยองมินก็บอกกับฮเยจีว่าขอโทษนะเธอเลยบอกว่าทำอะไรของนายอย่าใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือสิเห็นฉันเป็นอะไรกันแน่ฮยองมินบอกว่าคนที่เคยเป็นเพื่อนฉันสมัยเด็กไงฮเยจีถามว่าฉันเป็นได้แค่นั้นหรอเขาเลยบอกให้เธอหยุดพูดเรื่องนี้สักทีฮเยจีจึงบอกว่าฉันเชื่อนะว่าบางส่วนของตัวตนนายเมื่อ10 ปีก่อนมันยังอยู่ในนั้นด้านนางเอกก็มาขอพนักงานขึ้นไปดูโทรศัพท์บนห้องที่เธอลืมไว้เมื่อวันก่อนแต่พนักงานก็บอกว่าเข้าไปไม่ได้จีอุนจึงมาพาเธอเข้าไปนะนางเอกเข้ามาถามพนักงานถึงเสื้อผ้าและช่อดอกไม้และโทรศัพท์แต่พนักงานก็บอกว่าไม่มีใครเห็นของเหล่านั้นเลยนางเอกขอบคุณจีอุนและบอกว่าเธอตอบแทนเขาอย่างแน่นอนจีอุนจึงบอกให้นางเอกไปขอให้ยองมินซื้อใหม่ให้เพราะเห็นว่าคบกันอยู่และหาว่านางเอกทำตัวหยิ่งยโสเพราะมีแผนการบางอย่างวันนี้ฉันจะปล่อยไปเพราะเธอเป็นผู้หญิงแต่อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกทำเอานางเอกของขึ้นใช้มือตีหัวเขาไปหนึ่งทีแล้วบอกว่าผู้ชายอย่างนายทำตัวเหมือนกับหน้าตาดีแล้วก็มาทำตัวแย่ๆผู้หญิงนายมันเลวร้ายที่สุดเลยนะรู้ไหมจีอุนบอกว่ายีนี่นี่ส่วนซออูหลังจากเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเขาก็ขอโทรศัพท์จากผู้จัดการแต่หลังจากรับโทรศัพท์มาเขาก็รู้สึกว่านี่มันไม่ใช่โทรศัพท์ของเขาซออูพยายามโทรหาเจ้าของโทรศัพท์แต่ก็ไม่ยอมรับสายนางเอกโทรหาเครื่องตัวเองไม่ได้เพราะโทรศัพท์ของเพื่อนแบตหมดขณะที่ยูนากำลังถ่ายโฆษณาครีมอยู่นางเอกก็เดินเข้ามาทำให้คนที่กำลังถ่ายโฆษณาหันมาสนใจนางเอกแทนและถามถึงเรื่องที่เธอเป็นคู่หมั้นของฮยองมินและตอนนี้รู้สึกอย่างไรที่กลายเป็นสาวลาภลอยแห่งชาติไปแล้วทำให้ยูนาไม่พอใจแล้วไล่นางเอกออกไปนางเอกพยายามบอกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่หรอยูนาบอกว่าฉันไม่เคยเห็นเธอเป็นคนในครอบครัวเลยสักครั้งเพราะฉะนั้นออกไปจากชีวิตฉันสักทีนะนางเอกเลยต้องออกจากบ้านขณะที่จีอุนเดินอยู่เลขาก็โทรมาบอกว่าปู่ของคุณบอกให้กลับบ้านฮาเนินจีอุนบอกว่าเขาไม่กลับเลขาบอกว่าถ้างั้นคุณก็จะไม่สามารถใช้เงินหรืออะไรเกี่ยวข้องกับฮาเนินกรุ๊ปได้อีกแต่จีอุนก็ไม่สนใจจีอุนมาเจอนางเอกในโรงหนังเขาจึงถามเธอว่ามีเงินบ้างไหมนางเอกจึงถามเขามากมายจนจีอุนรู้สึกรำคาญเลยบอกว่าแค่ตอบมาว่ามีหรือไม่มีนางเอกจึงเอาเงินออกมาและบอกว่าฉันมีตั้ง500วอนจีอุนบอกว่าช่างเถอะแต่แล้วท้องของเขาก็ดันร้องออกมาด้วยความหิวนางเอกจึงพาเขามาเลี้ยงรามยอนและบอกว่าที่ติดค้างไว้ตอนคุณช่วยฉันที่โรงแรมถือว่าหายกันนะโอเคไหมขณะที่เขากำลังกินอาหารกันอยู่ก็หันไปเห็นปู่ของเขานั่งดูอยู่ในรถทำให้เขาไม่อยากกินและเดินจากไปโดยที่ไม่บอกนางเอกนางเอกก็บ่นว่าโดนชักดาบอีกแล้วมือถือก็หายแถมโดนไล่ออกจากบ้านอีกวันนี้มันวันอะไรกันเนี่ยจีอุนบอกกับปู่ว่าน่าจะรู้นะว่าการตัดเงินผมไปก็ไม่ช่วยอะไรปู่บอกว่าฉันยังทำอะไรที่แย่กว่านั้นได้อีกเยอะนะถ้ามันจะทำให้แกกลับบ้านแต่จีอุนก็ยังยืนการว่าเขาไม่กลับแล้วจากไป หลังจากที่ซออูกับนางเอกติดต่อกันได้ซออูก็บอกว่าโทรศัพท์ของเธอมีข้อความเข้ามาตลอดเลยนางเอกจึงบอกให้เปิดรหัสเพราะคิดว่าต้องเป็นที่บ้านไลน์มาบอกให้เธอกลับบ้านแน่ๆซออูเห็นข้อความที่ยูนาส่งมาว่ายายตัวซวยมากินข้าวเย็นแล้วไปเลยนะเขาจึงไม่กล้าบอกทั้งหมดเขาบอกแค่ว่ายูนาบอกว่าให้ไปกินข้าวเย็นด้วยกันพรุ่งนี้พ่อคุณจะกลับบ้านน่ะนางเอกได้ยินก็รู้สึกดีใจและถามว่าคุณอยู่ที่ไหนนางเอกเคาะกระจกบอกว่ามาขอรับโทรศัพท์ค่ะซออูเห็นนางเอกก็จำได้ว่าเธอเป็นคู่หมั้นของฮยองมินจึงรีบลบข้อความทิ้งแล้วทั้งสองคนก็คืนโทรศัพท์ให้กันนางเอกพยายามหาข้อความซออูบอกว่าฉันเผลอลบไปแล้วซออูรู้สึกไม่สบายใจที่บอกเธอไปแบบนั้นวันต่อมาขณะที่นางเอกกำลังเดินอยู่ก็มีนักข่าวจำนวนมากกรูเข้ามาหาเธอและถามถึงเรื่องที่เธอเป็นคู่หมั้นของฮยองมินขณะที่นางเอกกำลังยืนงงกับคำถามมากมายฮยองมินก็เดินเข้ามาและพานางเอกออกไปเมื่อมาจอดรถฮยองมินก็ถามนางเอกว่านี่ฉันสุดยอดไปเลยใช่ไหมพอเจอฉันเธอก็ได้ชื่อเล่นว่าสาวลาภลอยแห่งชาติแถมยังมีผู้ชายมาช่วยเธอจากสถานการณ์แบบนี้อีกต่อว่าไม่เห็นหรอว่ามันร้ายแรงแค่ไหนเรื่องมันเลยเถิดเพราะคำโกหกโง่ๆของนายและบอกให้ฮยองมินไปบอกนักข่าวว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันฮยองมินบอกว่างั้นฉันขอเวลา5นาทีฉันจะลบชื่อเธอออกไปจากอินเทอร์เน็ตเองแล้วเขาก็โทรบอกพวกสำนักพิมพ์ว่าหากพวกเขายังเขียนข่าวต่อไปเขาจะถอนโฆษณาออกทั้งหมดพวกเขาจึงลบทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคู่หมั้นของฮยองมินแล้วเขาก็ถามนางเอกว่าตกหลุมรักเลยละสิถ้าไม่หลงฉันก็ไม่ใช่คนแล้วนะฉันยังตะลึงในความเท่ของตัวเองเลยนะนางเอกบอกว่าเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเชื่อเขาเลยด้านจีอุนก็มาทำงานที่อู่ตามปกติแต่หัวหน้ากลับบอกให้เขากลับไปและบอกว่าอย่ากลับมาที่นี่อีกเราสัญญากับปู่ของนายไว้ว่าจะไม่พบเจอนายอีกเขาให้เงินเราเยอะมากจนเราต้องสัญญาแบบนั้นจีอุนได้ยินก็รู้สึกเสียใจจีอุนถามเลขาว่านี่หรอคืออำนาจที่ปู่ของผมพูดถึงอำนาจในการซื้อคนเป็นคนที่สุดยอดจริงๆจีอุนมาเช่าห้องแล้วก็เอากระเป๋าบัตรประชาชนทิ้งถังขยะไปนางเอกกลับมาบ้านแม่เลี้ยงกับยูนาก็แสดงท่าทีว่าดีใจที่เธอกลับมานางเอกถามพ่อว่าพ่อเอาโกศของแม่ไปไหนพ่อของเธอหันไปทางแม่เลี้ยงแล้วบอกว่าแม่ก็อยู่นี่ไงยังจะมองหาอะไรอีกนางเอกจึงเข้าไปเอาโกศแม่ของเธอออกมาพร้อมกับบอกพ่อว่าพ่อทำแบบนี้ได้ยังไงทำไมพ่อไม่จ่ายค่าฌาปนกิจแม่หนูจ่ายเงินไป4ล้านวอนเหลืออีก1ล้านวอนทำไมพ่อไม่จ่ายที่เหลือไปพ่อบอกว่าทำไมฉันต้องเสียเงินเยอะแยะให้กับคนที่ตายไปแล้วหลังจากที่เห็นพ่อลูกเถียงกันอยู่นานแม่เลี้ยงเลยแกล้งบอกให้เอาเงินที่เธอเก็บไว้ให้นางเอกและยูนาไว้เรียนต่อเอาไปจ่ายก่อนทำให้นางเอกไม่พอใจจึงถามว่าไหนคุณบอกว่ามีปัญญาส่งเราเรียนได้คนเดียวแต่แม่เลี้ยงก็บอกว่านางเอกโกหกนางเอกจึงถามหาข้าวของของเธอว่าหายไปไหนแม่เลี้ยงก็บอกว่าอยู่ที่ห้องของยูนาไงเธอนอนห้องเดียวกันนี่นานางเอกก็บอกว่าเธอนอนที่ระเบียงมาตลอดทำให้แม่เลี้ยงบอกว่านางเอกตั้งใจทำให้เธอดูเหมือนนางร้ายจนพ่อโกรธและตบหน้านางเอกและบอกว่านางเอกไม่ใช่ลูกของเขานางเอกถามว่าพ่อพูดเรื่องอะไรกันพ่อเลยบอกว่าแม่ของเธอไปท้องกับคนอื่นไงยูนารีบพูดว่าก็ไปซะสิเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกนางเอกจึงเดินออกมาแม่เลี้ยงก็แกล้งพูดว่าเธอจะไปไหน พ่อของเธอก็พูดไปเพราะโกรธแล้วก็กระซิบบอกว่าใช่แล้วถ้าเธอไปซะทุกอย่างก็จะดีขึ้น ขณะที่นางเอกกำลังเดินอยู่ ไม่รู้ว่าตัวเองต้องไปที่ไหน คุณปู่ก็โทรมาแล้วถามว่าพิจารณาดูข้อเสนอของฉันหรือยัง ข้อเสนอของฉันยังอยู่นะ บ้านฮาเนนรอให้เธอมาอยู่นะ แล้วข้อความก็ถูกส่งไปหาหลานชายทั้ง3ว่า ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปที่บ้านฮาเนนมาดูด้วยตาตัวเอง ขณะที่นางเอกกำลังยืนท่ามกลางสายฝน เลขาก็กางร่มให้และบอกให้เธอเข้าไปข้างใน หลานชายทั้ง3ก็มาจอดรถพร้อมกัน เลขาบอกว่ามีข้อแม้ข้อเดียวหากคุณจะอยู่ที่นี่ ห้ามคบกับใครเด็ดขาด แล้วทั้ง3คนก็เดินเข้ามา